สนับสนุนโดยหนูดีกระดาษศูนย์ติดฟิล์มรถยนต์คุณภาพดี มีให้เลือกหลากหลายแบรนด์กันร้อนได้จริง บริการดีงานเนี้ยบติดต่อได้เลยนะคะ BMW สามสองศูนย์ Li M Sport นะคะ Second แอล ซี ไอ ค่ะ ช่วงฐานล้อยาวนะคะโฉมใหม่ล่าสุดค่ะ ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ที่เพิ่งเปิดตัวที่งาน BMW Expo ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ที่เมกะบางนาค่ะ เปิดตัวที่ราคาตัวรถนะคะ ที่รวมแพ็กเกจการรับประกัน Standard ที่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวตามปุ้ยมาดูนะคะ ว่าจะมีฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างตามมาเลยค่ะ The New BMW สามสองศูนย์ Li M Sport นะคะ Second แอล ซี ไอ คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินนะคะ สี่ สูบเทคโนโลยี BMW Twin Power Turbo ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ ที่สามารถทำกำลังแรงม้าได้สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าที่แรงบิด สามร้อย นิวตันเมตรค่ะ และสำหรับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะทำได้ดีถึง สิบหกจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวค่ะ ภายใต้รหัสตัวถัง G ยี่สิบแปด นะคะ ที่มาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport รอบคันค่ะ แล้วก็รับกับกระจังด้านหน้านะคะ ที่เป็น Black High Gloss สีดำค่ะ และไฟหน้านะคะที่เป็นแบบ Adaptive แอล อี ดี นะคะ สามารถเลี้ยวตามการหมุนของพวงมาลัย แล้วก็สามารถปรับระดับไฟสูงอัตโนมัติแบบ High Beam เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืนเหมือนเดิมค่ะ ล้อลอย M นะคะ ขนาด สิบแปด นิ้วลาย Wide Spoke แบบสลับสีนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ M ค่ะ ที่บริเวณใกล้ๆกับดุมล้อทั้งสี่นะคะ แล้วก็ตัวยางค่ะ ก็จะเป็นยางรันแฟตด้วยค่ะ ทริมการตกแต่งนะคะ บริเวณขอบกระจกนะคะด้วยวัสดุสีดำเงา Black High Gloss ทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ตัวปลายท่อค่ะ ก็จะเป็นปลายท่อคู่สีดำนะคะ แล้วก็จะมีระบบ Contact Leg นะคะ ที่เราสามารถสอดเท้าค่ะ เข้าไปใต้กันชนนะคะ ขณะที่กุญแจใกล้ๆกับตัวรถค่ะทำให้เราได้พื้นที่เก็บของด้านท้ายรถนะคะ สูงถึง สี่ร้อยแปดสิบ ลิตรค่ะ สามารถที่จะกดปุ่มนะคะ บริเวณด้านท้ายรถเพื่อปิดฝากระโปรงท้ายรถด้วยระบบไฟฟ้าได้นะคะ หรือว่าเราจะกดปุ่มนะคะ บริเวณกุญแจทางด้านล่างนี่นะคะ เพื่อสั่งการปิดฝากระโปรงท้ายรถจากกุญแจรีโมทจากภายนอกรถเพื่ออำนวยความสะดวกได้ด้วยค่ะ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ สาม โซนนะคะ แล้วก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C ทางด้านล่างของช่องแอร์ด้วยค่ะ และบริเวณตอนกลางนะคะ ของพื้นที่นั่งห้องโดยสารทางตอนหลังค่ะ สามารถที่จะดึงลงมานะคะ เป็นที่เท้าแขนค่ะ หรือว่าเปิดออกนะคะ เป็นที่วางแก้วได้ด้วยค่ะ และเห็นได้ว่าพื้นที่ห้องโดยสารทางด้านหลังนะคะ จะมีขนาดที่กว้างขวางนะคะ แล้วก็มี legroom ค่ะ ช่วงหว่างขานี่นะคะ ที่จะมีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มมากขึ้นค่ะ เพราะว่าตัวฐานล้อคันนี้นะคะ จะมีขนาดความยาวมากกว่ารุ่น จี ยี่สิบ Series สามถึงสิบเอ็ด เซนติเมตรค่ะ และสำหรับสีภายในเบาะของคันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลคอนยากค่ะ ซึ่งจะมีอยู่ในสีรถภายนอกที่เป็นสี Carbon Black นะคะ และจะมีอีกสองสีค่ะ ก็คือรถสีขาวนะคะ Mineral White Metallic แล้วก็สี เทานะคะ Skyscraper Grey Metallic นะคะ ที่จะมีสีเบาะภายในเป็นสีมอคค่าค่ะ และนี่ก็คือกุญแจนะคะของ The New BMW สามสองศูนย์ Li M Sport Second แอล ซี ไอ คันนี้ค่ะ เมื่อเราอยู่ใกล้ๆกับตัวรถนะคะ เราสามารถที่จะกดปุ่มค่ะ บริเวณด้านข้างมือจับของตัวรถนะคะ เพื่อทำการล็อกรถค่ะ หรือเอื้อมมือเข้ามาค่ะ เพื่อสั่งการปลดล็อกรถขณะที่กุญแจอยู่ใกล้ๆกับตัวรถค่ะ หรือว่าเราจะสามารถสั่งการนะคะ เปิดแล้วก็ปิดตัวรถผ่านแอปพลิเคชัน My BMW จากมือถือได้ง่ายๆด้วยค่ะ เบาะนั่งคู่หน้าดีไซน์สปอร์ตปรับด้วยระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะมีระบบจดจำตำแหน่งเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่ค่ะ แล้วก็จะมีตัวปุ่ม Lumbar Support นะคะ ไว้ปรับรองรับต้นเอวได้ด้วยค่ะ รวมทั้งจะมีที่ปรับนะคะ รองรับต้นขาค่ะ เป็นแบบ manual ได้ด้วยค่ะ และสิ่งที่เปลี่ยนไปจากรุ่นก่อนหน้านี้นะคะนั่นก็คือดีไซน์ของพวงมาลัยค่ะ ซึ่งในรุ่นนี้นะคะ จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังดีไซน์ M Sport รูปแบบใหม่ค่ะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์โลโก้ M ทางด้านล่างของพวงมาลัยค่ะ และยังคงมาพร้อมกับระบบ Adaptive Cruise Control Stop and Go แล้วก็ Paddle Shift ด้วยค่ะ มีระบบ Head Up Display นะคะ ที่ตัวรถค่ะจะส่งข้อมูลการขับขี่หรือว่าแผนที่นำทางนะคะ ไปยังหน้ากระจกรถนะคะ เพื่อให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องละสายตาออกจากท้องถนนเพื่อความปลอดภัยค่ะ รวมทั้งมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะคะ Driving Assist ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเตือนที่พวงมาลัยนะคะ Lane Change Warning ขณะที่ผู้ขับขี่นะคะ ขับรถออกนอกเลนนะคะ ถ้าความเร็วเกิน เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวตัวรถจะทำการเตือนที่พวงมาลัยให้ค่ะ Blind Spot ไฟเตือนทางด้านข้าง แล้วก็มีระบบช่วยเตือนการชนทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยค่ะ คอนโซลด้านบนบุด้วยหนัง Sensatec นะคะ แล้วก็trim การตกแต่งบริเวณขอบช่องแอร์นะคะ ดีไซน์ใหม่ค่ะ ด้วยอลูมิเนียมนะคะ ตัดกับลายไม้ค่ะ แล้วก็มีวัสดุสีดำเงา Black High Gloss ค่ะทำให้ตัวรถดูหรูหราแล้วก็สปอร์ตมากยิ่งขึ้น คอนโซลกลางนะคะ ตกแต่งด้วยลายไม้แล้วก็อลูมิเนียมค่ะ และเมื่อเราเปิดบริเวณคอนโซลกลางทางด้านหน้าขึ้นมานะคะ เราสามารถที่จะวางโทรศัพท์ค่ะ ไว้ที่แท่นชาร์จไฟแบบไร้สายได้ค่ะ แล้วก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะทางด้านหน้า แล้วก็มีที่วางแก้วทั้งสองจุดค่ะ เกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะแบบ Sport Steptronic นะคะ ที่มาพร้อมกับโหมดการขับขี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Eco Pro นะคะ โหมดประหยัดค่ะ โหมด Comfort นะคะ การใช้งานปกติค่ะ แล้วก็เมื่อเราต้องการความเร็วนะคะ ที่เร้าใจมากยิ่งขึ้นสามารถปรับเป็นโหมด Sport ได้ค่ะ แล้วก็มันยังคงมาพร้อมกับระบบ Auto Brake Hold นะคะ ช่วยพักเท้าขณะขับขี่ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าด้วยค่ะ หน้าจอ Curved Display นะคะ ที่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Operating System แปดจุดห้า ค่ะ ที่รองรับเมนูภาษาไทยนะคะ แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ค่ะ และนอกจากที่เราจะเช็คสถานะของตัวรถค่ะ ได้ที่หน้าจอนี้แล้วนะคะ เรายังสามารถปรับเปลี่ยนสีไฟในห้องโดยสาร Ambient Light นะคะ ได้สูงถึง เก้า สีเลยทีเดียวค่ะ ระบบเครื่องเสียง Hi-Fi Round Speaker ค่ะ และเมื่อเราเปิดนะคะ บริเวณที่เท้าแขนทางตอนกลางขึ้นมานะคะ ก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C ทางด้านในด้วยค่ะ รวมทั้งเพดานหลังคานะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็นแบบพาโนรามานะคะ Glass Roof ค่ะ ที่สามารถเปิดแล้วก็ปิดด้วยระบบไฟฟ้านะคะ เพื่อรับอากาศภายนอกนะคะ แล้วก็รับแสงได้ด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันที่มีอยู่ใน The New BMW สามสองศูนย์ Li M Sport Second แอล ซี ไอ โฉมใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า คันนี้ น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับท่านใดสนใจค่ะ สามารถโทร ศูนย์ เก้า หก แปด สอง สาม หก สี่ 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 หรือ add ไลน์ปุ้ยค่ะสอบถามข้อมูลรถเพิ่มเติม แล้วก็นัดหมายทดลองขับกับปุ้ยนะคะ มาได้ที่เครื่องหมาย at PUIBMW at ปุ้ย BMW ค่ะ แล้วก็ขอฝากติดตามค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องทาง YouTube Channel Fanpage Facebook IG แล้วก็ TikTok ได้ที่ at BMW ปุ้ยเจ้าหญิง BMW ค่ะ แคมเปญดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ ต้องที่ปุ้ยเจ้าหญิง BMW อมรเพรสชิตเท่านั้นค่ะ แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย